วันนี้เราจะมาดู ฝรั่งหงเป่าซือ อายุ 4 เดือน ฝรั่งหงเป่าซือ อายุ 4 เดือน 4 เดือน ประมาณนี้ 4 เดือนประมาณนี้ต้นโต ใช้ได้เลย ต้นเขาก็จะโต อายุ 4 เดือน พอดี อายุ 4 เดือนพอดีดูการเจริญเติบโตของ ฝรั่งหงเป่าซือ อายุ 4 เดือน ดูการแตก ยอด ดูความเจริญเติบโตของเขา ของฝรั่งพันธุ์นี้ ถึงอายุได้ 4 เดือน 4 เดือนครับแตกยอดดีมาก อายุ 4 เดือนครับ การเจริญเติบโตของเขาได้ดีมาก ประมาณนี้ 4 เดือนนะครับ อายุ 4 เดือนพอดี อายุ 4 เดือนพอดี ดูความเจริญเติบโตของฝรั่งหงเป่าซือ อายุ 4 เดือน ให้ปุ๋ย สูตร 16 16 15 วันครั้ง ตามด้วยปุ๋ย มูลค้างคาว ปุ๋ยมูลค้างคาว ก็ 15 วันครั้งเหมือนกัน ใส่พร้อมกัน นี่ครับ เขาจะโตประมาณนี้ ฝรั่ง อายุ4 เดือน เขาจะโตประมาณนี้ โตไหมครับ ถือว่าเขาเจริญเติบโตมากนะ4 เดือน หรือว่าเพื่อนๆทาง YouTube มีเทคนิคอะไรดีๆก็ แนะนำผมได้นะครับผม แนะนำการให้ปุ๋ยให้น้ำ ว่ามีเทคนิคอะไรดีก็แชร์กันไป แชร์กันไป เพื่อนๆมีเทคนิคอะไรดีๆกว่าผมก็แชร์ให้กันฟังได้นะครับแชร์ได้ครับ นี่ครับ ฝรั่ง อายุ4 เดือนครับ นี่ครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์ใบมันแก่แล้วปิดทิ้งได้ นี่ ปิดทิ้งไปเลย แก่มีประโยชน์ ใบเก่า ก็ปิดทิ้งไปครับ เนี่ย เพื่อเขาจะได้พุ่ง นะครับ เพื่อนๆปิดออกได้เลย นี่ครับ ปิดออกได้เลยใบแก่แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วครับ สามารถปิดทิ้งได้เลย นี่ครับรูดออกเลย ไม่มีประโยชน์ นี่ครับ เขาจะแตกใบใหม่ เนี่ยเขาจะแตกใบใหม่ เพิ่มความเจริญเติบโตใหม่ นี่ฮะ4 เดือน ฝรั่ง4 เดือน นี่ครับ ฝรั่ง4 เดือน ทิ้งไปเลยเขาจะได้เจริญเติบโตเป็นใบใหม่ นี่ครับ ฝรั่ง4 เดือน หงเป่าซือ พันหงเป่าซือ นี่4 เดือนครับเพื่อนๆ4 เดือน นี่ครับ4 เดือน ประมาณนี้ครับ4 เดือน โต ใช้ได้ครับ เยอะนะ ปลูกไว้ประมาณ50 ต้น50 ต้น นี่ครับเพื่อนๆฝรั่ง4 เดือนครับ พันหงเป่าซือ4 เดือนปิดทิ้งนะครับแก่แล้ว ใบแก่ปิดทิ้ง เขาจะได้ แตกใบใหม่ ใบแก่ก็ปิดทิ้งไป ปิดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องเอาไว้ครับ นี่ครับ ปิดทิ้งได้เลย เนี่ย เขาก็จะได้แตกใบใหม่ เพิ่มความเจริญเติบโตแตกใบใหม่ นี่ครับ อันนี้ร่องรอยของการปิดลูกทิ้ง เพราะว่า ยังไว้ลูกไม่ได้ครับ ต้องปิดลูกทิ้ง เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเพิ่งจะได้ประมาณ4 เดือน ยังไว้ลูกไม่ได้ครับต้องปิดทิ้งครับปิดทิ้ง อย่างน้อยอย่างไม่ ต้องเลี้ยงต้นเขาไว้ประมาณ8 เดือนนะพันนี้ ต้องเลี้ยงต้นเขาไว้8 เดือน แต่ทางสวนเราเพิ่งจะได้4 เดือน ถ้ามีลูกก็คือต้องปิดทิ้ง เนี่ยต้องปิดทิ้ง เอาไว้ไม่ได้นะครับผม ต้นเขายัง อายุเขายังน้อยอยู่ นี่ครับ ต้องปิดใบทิ้งไปใบแก่ๆปิดทิ้งไปเลยไม่มีประโยชน์ครับ เขาจะได้สร้างใบใหม่ นี่ฮะ นี่ครับ ฝรั่งหงเป่าซือ อายุ4 เดือนเต็ม นะครับอายุ4 เดือนเต็ม ประมาณนี้4 เดือนเต็ม อายุ4 เดือนเต็ม ประมาณนี้ครับ ปิดทิ้งครับใบแก่ๆทิ้งเลย นี่ครับ นี่ฮะ4 เดือนเต็มเต็ม นี่ครับ ฝรั่งหงเป่าซือ จากสวนบุญยนุช โตนะครับผม โตนะครับ ต้นโตมากนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูความเจริญเติบโต ของฝรั่ง พันหงเป่าซือ ของสวนบุญยนุชครับ อายุได้4 เดือน เพิ่งจะ4 เดือนเนี่ยอันนี้คือร่องรอยของการปิดลูกทิ้งนะครับ เพราะว่าอายุเขา เพิ่งจะได้4 เดือน เอายังไว้ลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่า อายุเขายังไม่ได้ อย่างน้อยต้องได้8 เดือน ถึงจะไว้ลูกได้นะครับ8 เดือนแล้วถึงจะไว้ลูกได้ นี่ครับ อายุ4 เดือน ฝรั่ง พันหงเป่าซือ ครับ ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนดูได้เลยฝรั่งหงเป่าสือ เทียบต้นได้เลย ว่าจะประมาณไหน นี่ครับ นี่ประมาณนี้ ฝรั่งอายุ4 เดือน โตไหม4 เดือนครับ ต้องถ่ายไกลๆ นี่ครับ ความดก ไม่ใช่ความดก ความเจริญเติบโต ใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ เขาแตกใบใหม่ แตกยอดใหม่ เนี่ยแตกยอดใหม่ หลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยสูตร16 16ไป แล้วก็ ปุ๋ยมูลค้างคาว สูตรบำรุงต้น บำรุงดอก ไปในตัวนี่ครับ ผมปิดทิ้งไป เพราะเขาติด เขาออกดอก พร้อมติดลูก ผมเลยปิดทิ้งไป อายุเขายังไม่ได้ อายุเขาเพิ่งได้4 เดือน ต้อง8 เดือนไปแล้วครับ8 เดือนไปแล้วถึงจะ ไว้ลูกได้ เขาเพิ่งได้4 เดือนครับ ใบแก่ๆก็ปิดทิ้งไป ครับปิดทิ้งไปไม่มีประโยชน์ครับ ปิดทิ้งไปเลย เนี่ย ไม่มีประโยชน์ ปิดทิ้งไป เขาจะได้แตกใบใหม่ ปิดทิ้งไป นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ สวยครับ4 เดือน ฝรั่งอายุ4 เดือน ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดติดตามทางสวนเรานะครับผม โอกาสหน้าเราจะทำคลิปไว้ใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ถูกใจกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ